มุมแดงครับ ฮุงสาสกุลครับจากออสเตรเลีย และคู่ต่อสู้ของเขาครับนักชกจากมุมน้ำเงินครับแลมโบ้สิทธิ์มานะชัย คู่นี้ก็ชกกันกำหนดหกยกเช่นกันนะครับ ในพิกัดหกสิบสามกิโลกรัม กรรมการก็เรียกนักมวยทั้งคู่มากลางเวทีครับ แนะนำกฎกติกามารยาทต่างๆนะครับ ก็เป็นธรรมเนียมก่อนการชกครับก่อนการแข่งขัน กลับเข้ามุมก่อนครับ เช็คความพร้อมของกรรมการให้คะแนน ยกที่หนึ่ง ฮุงสาสกุลครับ นี่ครับ ผิวจะขาวกว่าครับจากออสเตรเลียนักชกออสเตรเลีย แม่แลมโบ้นี่ก็ โยกหลบหลอกเลยครับ โอ้ยแลมโบ้แลมโบ้โอ้ยดุจริงครับแลมโบ้แม่ ควงหมัดโชว์เลยครับ โอ้ย แม่ ถ้าโดนหมัดของฮุงเข้าไปมี สะดุดเหมือนกันครับ ฮุงนี่มวยจังหวะฝีมือครับรอโอ้แลมโบ้เปิดหน้าไปหน่อยครับ ต้องผวากอดไว้ กรรมการบอกว่าอย่าลังคอครับ อืมโอ้ย ฮุงนี่ แม่น้ำหนักหมัดดีจริงๆครับ เป็นมวยจากค่ายของโปรโมเตอร์หนึ่งนี่แหละครับสาสกุลนะครับ เป็นนักชกออสเตรเลียนะครับ ได้เปรียบรูปร่างหนาครับ แต่แลมโบ้ก็ไม่กลัวครับแม่ นี่ครับ ซ้ายขวา ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ โอ้ย แต่หุงโอ้ยออกกระแทกขวาตรงได้แม่นยำครับ เดินจี้เข้าหาครับฮุงสาสกุล แรมโบ้ต้องบนออกขวา อุ้ย ตอนนี้ฮุงก็พยายามจะค้ำเป้าเลยครับ แรมโบ้เอาแล้วครับลำตัว
เอาครับหุงครับเป็นหน้าที่ของหุงเอาคืนบ้างครับแม่จังหวะนี้ทางด้านของแรมโบ้ต้องล็อกไว้ก่อนครับ นักชกจากออสเตรเลียครับ หุงสาสกุลครับ น้ำเงินนักชกไทยครับแรมโบ้สิทธิ์มานะชัยเอาครับจิ้มท้องครับแรมโบ้แรมโบ้เน้นลำตัวครับยังไงครับหุงหุงพยายามจะปกป้องพยายามจะป้องกันนะครับแม่แต่ว่าก็มีพลาดโดนบ้างเอาละครับต้องเร่งเกมหรือเปล่าหุงครับเอาเดินบ้าง จังหวะไม่มีครับ ว่าแรมโบ้ดุเหลือเกินครับยกที่หนึ่งครับพักครู่เดียว
แม่
เป็นภูมิแพ้แล้วก็หืดหอบหายใจไม่ออกอย่างทรมานเลยนึกว่าตายก็บอกมันห้าสิบห้าสิบพูดก็ไม่ไหวมันหมดสติไปแล้วตอนนี้ดีขึ้นแล้วตั้งก็กินเบอร์หนึ่งมานะแข็งแรงทำอะไรได้หมดเลย
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิต
ดูไฮไลท์ในยกที่หนึ่งกันนะครับ นี่ครับ ฮุงสาสกุลนะครับโอ้โหออกหมัดขวาตรงลูกนี้หน้าสะบัดเลยเหมือนกันครับแรมโบ้ แต่มาดุชมสมชื่อครับแรมโบ้ ช่วงแรกนี่ก็ เล่นเอาทางด้านฮุงตั้งรับไปเหมือนกัน แล้วก็มาปลายยกก็ทำได้ดีอีกชุดหนึ่งนะครับ ยกที่สอง
ตามกันต่อครับ หกสิบสาม กิโลกรัมครับ ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แล้วครับขาดไปนิดเดียวครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับคู่นี้ โอ้โหพูดถึงรุ่นนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์
ครับ
ก็ต้องต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบครับแชมป์โลกหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ละรุ่นนี้โอ้โหพักการทั้งนั้นเอาแต่ว่านาทีนี้ครับแรมโบ้แรมโบ้มาเป็นชุดครับดูครับโอ้โหล่างสลับบนจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับต้องดูครับฮุง ฮุงครับจิ้มซ้ายเข้าไปจะเอาคืนบ้างแล้วครับเป็นนาทีที่ต้องเอาคืนครับ เบียดเข้าไปได้ใหญ่ได้หนาครับหมัดซ้ายหมัดหน้ากระแทกไปก่อนครับเปิดทาง แรมโบ้นี่พอได้ไปชุดแล้วก็ผ่อนเกมออกมาครับ เปิดโอกาสให้ทางด้านของฮุงนี่ได้ทำเกมรุกบ้างดูครับควงหมัดด้วยควงหมัดขวาแต่จิ้มหมัดซ้ายครับแม่ เล่เหลี่ยมนี่แพรวๆเหลือเกินครับทางด้านของแรมโบ้
แม่เปิดหน้าสู้เลยครับ
ครับฮุงครับ เดินรุกไล่เอาคืนบ้างครับดูครับ ต่อยไปเรื่อยครับโดนบ้างไม่โดนบ้างครับสะสมแล้วครับ ต้องดูครับทีต่อทีครับความใหญ่ครับทางด้านของฮุงนักชกออสเตรเลียนี่ดูได้เปรียบครับ แรมโบ้นี่มีความรวดเร็วก็จริงครับแต่ว่า เล็กกว่าครับ โดนต่อโดนครับ ยืดเยื้อไปแล้วเสียดสีไปแล้วจะเป็นอย่างไรครับทางด้านของแรมโบ้ ดูว่ามีความคล่องแคล่วมีความรวดเร็วกว่าครับ
แต่ก็โหมบุกหนักๆก็ต้องระวังเรื่องพละกำลังด้วยนะครับแลมโบ้
โอ้ เอาครับฮุกซ้ายเอามาคัดขวาทำได้สวยครับแรมโบ้ แต่ว่าฮุงครับพยายามตอดลำตัวครับกรรมการไพพจน์บอกใจเย็นๆครับนี่ครับเตือนว่าอย่าดึงอย่าเหนียวครับ ต่อยได้อย่างเดียวครับ ในช่วงนาทีสุดท้ายครับหุงก็ค่อยๆเปิดเกมโอ้โหโอเวอร์เฮดขวาครับโดนเต็มๆครับ พยายามฟ้องกรรมการครับศีรษะชนกัน ธรรมดาครับจังหวะ ต่างคนต่างโถมเข้ามาแล้วครับจะออกหมัด
อืมกระแทกพยายามซ้ายรบกวนไว้ครับทางด้านทางด้านแลมโบ้
อัปเปอร์คัตดีครับอัปเปอร์คัตมาซ้ายของแรมโบ้ครับ จุกจิกแล้วครับแกตอดไปเรื่อยครับอาศัยว่าเร็วกว่าแล้วครับชิงออกก่อนด้วยครับ โอ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอเวอร์เฮดครับคอแทบหลุดครับลูกนี้ครับเอากรรมการไพพจน์ชี้ไปที่มุมครับนับ
โอ้ ย
หก เจ็ด เอาละครับโอ้โห อยู่ได้ยังไงครับหมัดนี้ครับคอแทบหลุดครับเอา
โอ้ยเวลาจะพอหรือเปล่าครับยี่สิบกว่าวิ
นาทีทองครับ นาทีทองกับนาทีวิกฤต ใครจะผ่านไปได้ครับแรมโบ้มาเป็นชุดครับสิบวินาที หุงต้องตอบโต้ขึ้นบ้างแม่จังหวะนี้ครับโดนตบออกไปครับกรรมการไพพจน์บอกว่าอย่าดึงครับ หุงแม่ฝืนเร็วมากครับโมดยกครับโอ้โหช็อตเมื่อสักครู่นี้ครับแม่
โอ้ แม่ <laughs> นี่ระฆังช่วยอีกแล้วนะครับคู่นี้แม่
เป็นภูมิแพ้อยู่สมัยทำงานโรงงานแพ้หลายๆอย่างมากินเบิร์นมันดีขึ้นมันหายใจไม่ค่อยอึดอัดเป็นคนกินยายากแต่ถ้าเป็นสมุนไพรจะกินอยู่หายใจโล่งขึ้นแล้วก็ขับถ่ายดี
โอ้
เดี๋ยวนะครับนี่ครับมาดูกัน
ครับนี่ครับแลมโบ้ครับ เปิดหน้าสู้สอยนะครับแต่หุ้งจริงๆครับก็ตั้งการ์ดมาดีตลอดนะครับแต่ดูไปพลาดช่วงไหนครับ นี่ครับ ลำตัวลำตัวก็ยังบล็อกได้อยู่ครับ เนี่ยครับจังหวะนี้ครับ
เกมบนเวทีนี่เดือดมากนี่ครับ
นี่โอ้ยขวาล่วงเลยครับแม่
โอ้โหขึ้นมาได้ยังไงครับนี่คือคำถามครับ
โอ้
ลุกมาได้ยังไงโอ้โหห่วงครับ
ต้องดูว่าฟื้นตัวทันหรือเปล่าครับพี่เลี้ยงประคบประหงมเป็นยังไง ยกที่สามครับ
เป็น เป็นนักมวยคนอื่นนี่หัวหลุดออกจากบ่าแล้วครับโดนแบบเมื่อสักครู่นี้ครับเอาแล้วครับ ยกที่สามแรมโบ้ครับจะปิดเกมแล้วครับมาแบบนี้ครับไม่อยากได้ยินเสียงระฆังยกต่อไปแล้วครับดูครับเคาะขวา ห่วงยังอยู่ในนาทีวิกฤตแล้วครับตอนนี้ เขาเรียกว่าได้ทีขี่แพะไล่ครับตอนนั้นของแรมโบ้ โอ้เป็น มวยที่ออกหมัดได้รวดเร็วจริงๆครับนี่แหละครับคุณภาพการฟิตซ้อมค่ายมวยสิงห์มนัสศักดิ์ของป๋าฝ่ายอ้าวโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันยังไงครับโดนแล้วครับแรมโบ้ต้องกอดครับโอ้โห
อ้าว อ้าว โอ้ยแม่โอ้โหพลิกไปพลิกมายังไงครับเนี่ยโอ้ยตอนนี้หุงหุงจะเผด็จศึกได้หรือเปล่า
เอา
โอ้ย โอ้โหเรียกว่าฟื้นตัวเร็วแล้วก็กลับมาเอาคืนได้ครับ นักมวยออสเตรเลียนะครับ
เบียดเข้าไปครับห่วงนี่ครับจิ้มข้างบนครับตอดไปเรื่อยจุกจิกจุกจิกครับ กรรมการไวยพจน์บอกรำคาญครับแบบนี้ไม่เห็นอะไรครับดึงออกมากลางเวทีให้เริ่มกันใหม่อ้าวขวาของห่วง
แม่เหวี่ยงอีกแล้วนะครับยังไงครับ
เริ่มมีอารมณ์เริ่มมีน้ำโหแล้วครับกรรมการไวยพจน์ครับสั่งตัดคะแนนแล้วครับแม่ทำผิดกติกาถ้าจะพูดก็ทำผิดซ้ำซากครับกรรมการมี
ครับเตือนครั้งที่สามแล้วฮะ
มีการเตือนแล้วก็ต้องตัดคะแนนไปหนึ่งคะแนนครับเอา มาดูครับโอ้ยคอสขวาของห่วงห่วงคอสขวาครับ อยากเห็น overhead ของแรมโบ้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วครับจะมีไหม โอ้โหต้องชื่นชมทั้งสองคนครับ สู้กันได้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ มาถึงตรงนี้ครับ ไม่ว่าใครจะได้รับการชูมือหรือว่าต้องมีใครสักคนนอนไปก็ต้องปรบมือดังๆเอ้าห่วงมาไปชุดครับชุดนี้ชุดใจโอ้ยบวกขวาครับหล่นอีกแล้วครับแม่จังหวะนี้กรรมการมองว่าเสียหลักด้วยเหมือนกันครับไม่นับครับ
โอ้ โอ้ย
เป็นความโชคดีของห่วง นี่ครับหมัดขวาของแรมโบ้นี่มาเร็วครับมันป้องกันไม่ทันครับทั้งทั้งที่เห็นครับห่วงบอกเห็นนะผมเห็นแต่ผมกันไม่ได้ครับจะให้ทำยังไงล่ะครับ
โอ้
โอ้สู้ดีเหลือเกินครับนักชกออสซี่รายนี้ครับ ห่วงสาสกุลครับจากออสเตรเลีย แรมโบ้ครับแหมจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาก็ถือว่าใช้ได้ครับ จังหวะเปิดเกมรุกจังหวะลุยแหลกนี่โอ้โห หัวใจแทบวายครับแต่จังหวะผ่อนเกมก็ออกมาตั้งรับทำได้ดีครับเอาครับมาดูครับสิบนาทีสิบวินาทีสุดท้ายครับห่วง
แม่ ก็มีโอกาสพลิกเกมกลับมาได้เหมือนกันครับหุงแล้วก็จบยกที่สามนะครับ อ่า โอ้ เนี่ยครับอุ้ยเนี่ยครับมีโอกาสครับทางด้านนักชกออสซี่นะครับพุงนะครับ ทางด้านของแลมโบ้นี่ก็บุกเพลินๆครับ
ห่วงนี่พยายามยกกาดสูงครับรัดกุมครับนี่ครับขวาจังหวะนี้ทำได้ดีครับ ดูจังหวะที่ห่วงครับเปิดเกมรุกครับเนี่ยครับ ได้ทุกหมัดครับนี่นี่ครับจังหวะร่วงลงไปปลายยกครับ แต่ว่าเป็นมุมที่กรรมการไปพจน์อยู่ด้านหลังพอดีครับ
ครับ
แล้วก็มองว่าเป็นจังหวะที่ทางด้านของห่วงเสียหลักด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้นับไปครับ
อ้าวแม่พี่เลี้ยงลืมลืมเอาเก้าอี้ลง <laughs> ยกที่สี่ครับ อุ้ย
อ่า มืออย่าตกกาดอย่าหล่นนะครับ มือตกกาดหล่นนี่พี่หมอนี่พร้อมแล้วครับพี่หมอจิรศักดิ์บุปผาชาติเอาครับห่วงลุกเข้าไปแต่ว่าแรมโบ้ครับไม่ได้ถอยเฉยๆครับแม่มีหมัดคอยตอบโต้คอยเบรกเกมด้วย พยายามเบียดเข้าไปครับ ยกที่แล้วนี่โชคดีครับทางด้านของห่วงครับเพราะว่าไม่โดนนับแถมคู่ต่อสู้โดนตัดแต้มเอาครับลุยเข้าไป ลุยเข้าไปครับพยายามเบียดเข้าไป แหมทางด้านของแลมโบ้นี่เกมรับถือว่าทำได้ดีครับ
ครับ
ครบเลยครับทั้งบล็อกทั้งเวฟทั้งโยกโอ้โห ต้องดูแล้วครับ เกมยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ แหมคู่นี้กรรมการไวยพจน์ทำงานหนักเลยครับ เป็นมวยใหญ่ด้วยครับต่างคนต่าง มีเป้าหมายเดียวกันแล้วครับก็คือเด็ดหัวคู่ต่อสู้ครับเพราะฉะนั้นแล้ว เกมบนเวทีก็ต้องมีบางจังหวะแล้วครับที่กรรมการจะต้องทำหน้าที่ครับ เพราะฉะนั้นเหนื่อยนิดหนึ่งคู่นี้เอาครับห่วงเดินต่อลุยเข้าไปหมัดขวา ไม่แต่ว่าแลมโบ้นี่เก่าครับหันข้างใช้หัวไหล่ครับป้องกันไว้
ยังเดินหน้าครับนักมวยจากออสเตรเลียหุงครับนี่ครับ แลมโบ้แม่เริ่มเหมือนกับจะแผ่วไปพอสมควรครับ โหมต้นต้นยกนี่แรงหมดหรือเปล่า หุงครับเดินหน้าหาอีก ต้องผวากอดเลยครับ
ที่มุมของห่วงนี่มีแชมป์โลกอย่างเพชรมณี ซี พี เอฟ นะครับหรือว่าปัญญาประดับศรีด้วยนะครับ ก็เป็นลูกหม้อของคุณหนึ่งชัยชัยสาสกุลแล้วครับคอยเชียร์คอยให้กำลังใจเอาละครับห่วงห่วงได้ชุดนี้ยังไงครับแหมแกมีลูกเก่งครับเขาเรียกว่าลูกตบกระบาลครับลูกนี้ จังหวะมันประชิดตัวแล้วครับมันทำอะไรไม่ได้ก็ตบกระบาลไปก่อนครับตอดไปเรื่อยเอาละครับแลมโบ้แลมโบ้ยังไงครับนั่งเชือกแล้วครับห่วงพยายามจะหาจังหวะบวก ขอไปครับห่วงลุยเข้าไปแลมโบ้อยู่ที่มุมนั่งเชือกพยายามหาจังหวะบวกครับแต่ว่าจังหวะนี้แม่เวฟได้ดีครับเวฟได้ดี
มา โอ้โห ยังไม่ได้จังๆ โอ้ประคองตัวรอดได้ครับ
แฟนมวยสกิดมาครับสกิดบอกโปรโมเตอร์ครับจัดมวยดีแบบนี้นัดหน้าต้องลงทีวีแล้วครับพี่หนึ่ง เอาครับลุยเข้าไปปลายยก ห่วงไม่สนแล้วครับเดินลุยอย่างเดียวครับ โอ้โห
โอ
หมด้ยกครับหมดยกหมดยก
โอ้ย
อ้าวหมดยกหมดยกโอ้ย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 
นับ โอ้
อ่า
แม
นี่แหละของดีก็ทำไมอ่ะผมอยากจะต่อยอ่ะ
่
ระฆังก็เคาะไม่สิผมจะต่อยใครจะทำไมเพราะต่างคนต่างต่อยเจ้ากันไปครับ เอาละครับผ่านพ้นไปอย่างสนุกดูเดือดครับก็ต้องยินดีต้อนรับนะครับคุณโจอี้กาน่านะครับวันนี้ก็เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติแล้วก็ให้กำลังใจโปรโมเตอร์ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้โจอี้กาน่าด้วยครับวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับโปรโมเตอร์ครับ
โอ้ ว่านักมวยออกอาวุธกันเพลิงไม่ได้ยินเสียงระฆังแล้วนะครับ โอ้โห
ช่วงช็อตสุดท้ายตอนเสียงระฆังดังเมื่อสักครู่นี้เขาต้องเรียกว่าสมัครใจมีเรื่องกันครับเพราะว่าทั้งสอง หกยกครับคู่นี้กำหนดหกยกนะครับ แม่ทางด้านของห่วงนี่ทีมงานพี่เลี้ยงขึ้นมานี่สลับหน้ากันเลยครับนี่ก็เป็นว่าที่แชมป์โลกอีกคนครับกองฟ้า ซี พี เอฟ ครับ อดีตแชมป์โลกเยาวชนสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นไลท์ฟลายเวทครับ เคยปะทะกับ อดีตแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นมาแล้วด้วยครับในการป้องกันแชมป์ของเขา แม่มวยดังๆมวยดีๆเพียบครับที่มุมของห่วงครับนักชกออสเตรเลียเพราะว่าซ้อมอยู่ที่ค่ายสาสกุลแล้วครับ
น่าน่าจะพอแล้วนะครับ แลมโบ้ครับดูเหมือนว่าจะพละกำลังจะสู้ไม่ไหว กรรมการก็เลยนับนะครับแล้วก็ให้ยุติการชกในต้นยกที่ห้านี่นะครับ
มา
ให้ฮุงสาสกุลนะครับ จากออสเตรเลียเป็นฝ่ายชนะไปครับ
ปรบมือดังๆครับให้กับนักชกจากออสเตรเลียครับฮุงสาสกุล
แล้วก็ต้องปรบมือให้กับแลมโบ้สิทธิ์มานะชัยด้วยนะครับสู้ได้ดีแล้วนะครับ